บื้องหลังการถ่ายทำโอ้โห
เออ
ร้อนแรง
เออ
ร้อนแรงถูกใจทุกคนไปแล้ว
เออ
ก็มาเปิดเบื้องหลังแล้วกันเบื้องหลังก็ วันนั้นเนี่ยคือตอนแรกผมรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะมีการถ่ายแบบเป็นเซ็กซี่หน่อย วันนั้น ตื่นเช้ามาก็คือเตรียมตัวมาอย่างพร้อมคือเราเนี่ย มันจะมีแบบ เทคนิคหลายๆอย่างแบบมีการแบบฟิตก่อนเข้าเซตจริง
อืม
ก็ตอนนั้นนี่คือแบบแต่งหน้าปั๊บแต่งหน้าไปนี่คือผมแบบนั่งใช่ไหมผมยกขาไปด้วยให้มันแบบ
ฟิต วอร์มตลอดเวลา
นี่ <laughs> ให้มันแบบซิกแพคขึ้นแล้วก็แบบวิดพื้นอะไรอย่างงี้ครับก็ จนออกมาได้เป็นแบบคลิปที่ทุกคนเห็นนะครับก็เอาจริงสำหรับตัวภูแล้วก็ รู้สึกพอใจแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบแล้วก็สนับสนุนแบรนด์ FriendlyMe มาจนถึงวันนี้ครับก็อันนี้เป็นงานครั้งแรกกับแบรนด์นี้ก็ อยากจะให้ทุกคนร่วมกัน สนับสนุนครับเพราะว่าเอาจริงมันอร่อยจริงทุกคน FriendlyMe สุดยอด ใครที่อยากแบบสุขภาพดีหรือว่าแบบหุ่นดี หรือใครที่แบบฟิตเนสฟิตกล้ามแบบผมก็คือสามารถกินได้ครับเพราะว่ามันกินง่ายแล้วก็ อีกตัวหนึ่งอันนี้เป็น plant protein ก็คือสำหรับคนที่ อยากกินเป็นแบบ plant แล้วก็อีกตัวเป็นโปรตีนใสก็อันนั้นก็กินง่ายเหมือนกันแบบ กินง่ายหมดเอาจริงๆกินง่ายหมดก็ฝากไว้ด้วยครับ FriendlyMe ครับ
อืมอย่างผลิตภัณฑ์มันส่งเสริมให้เรามีซิกแพคไงเพราะเมื่อกี้ภูบอกว่าเราเป็นคนกินแล้วไม่อ้วนมันก็เลยทำให้ ไม่มีกล้ามเนื้อที่จะไปแบบมันช่วยยังไงบ้าง
คือสำหรับคนที่บางคนที่ยังไม่มีซิกแพคเนี่ยอาจจะมีแบบ เรียกว่าไขมันหรืออะไรที่แบบ ต้องคุมอาหารหน่อยส่วนถ้าทุกคนอยากได้แบบโปรตีนล้วนๆเน้นๆเนี่ยก็คือเรากินตัว FriendlyMe เนี่ยแทนก็คือเราจะตอบโจทย์ใน สารอาหารในชีวิตประจำวันก็คือแบบเราจะได้เป็นโปรตีนเข้าไปเต็มๆโดยแบบ ไม่มีแบบพวกไขมันอะไรทำให้ซิกแพคเนี่ยมันขึ้นได้แบบชัดแล้วก็ lean จนแบบกลายเป็นแบบนี้แล้วกันครับ
แสดงว่าเราก็ยืนยันว่ามันจริงมันไม่ได้ผ่านการ retouch เพราะมันเป็นภาพเคลื่อนไหว
ถูกเพราะว่าผมนั่งฟิตอยู่วันนั้นนะคือซิทไปเป็นร้อยหลายร้อยตรง
เออเออการเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างกับอันนี้เรียกเข้าขั้นร่างทองยัง
<laughs> ร่างทองหรือยัง อันนั้นเป็นอันนี้เป็น อยู่ระหว่างขั้นกลางแล้วกันเพราะว่ามันมาในช่วงที่ภูกำลังฟิตเตรียมเข้าซีรีส์พอดีเหมือนกันครับก็เรียกได้ว่าเวลานี่คือพอดีพอเจาะเข้ามาเต็มๆก็คือ
อ๋อ อ่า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  อ่า
อยู่ระดับปานกลางแต่เอาจริงก็ พอได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วเราก็แบบ up ขึ้นไปอีกเรื่อยๆนี่
อื มจริงๆตั้งเป้ามาอยากได้ประมาณไหนอยากให้มันดูแบบ firm แบบเห็นชัดแค่ไหน
<laughs> อยากได้ประมาณไหนล่ะครับก็ อันนี้ทุกคนน่าจะเห็นว่ามันแบบ lean แล้วเห็นชัดแต่
อ่าใช่ชัด
ในอนาคตภายภาคหน้าอาจจะทำให้มันแบบ
เป็นก้อนๆเหรอหกแพ็ค
แบบให้มันแบบขึ้นมามากกว่าเดิม
อืมซึ่งจะสู้กับพี่สู้กับพาเวลได้
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
เอางั้นฝาก
<laughs> คือเขานำผมไปอยู่ตอนนี้เขานำเลยอ่ะ
เขาไปไกลมากแล้วนะ
โอ้โหเขาแบบ
เขาไม่รอด้วยนะ เออ
<laughs> ได้ผมจะตามไม่ทัน
อ่ะให้ภูฝากผลิตภัณฑ์ก่อน
ก็อยากจะฝากตัว Product Friendly Me นะครับ เป็นโปรตีนที่อร่อยแล้วก็ถูกใจภูมากๆ ก็สำหรับคนที่อยากจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หุ่นดีผอมเพรียว หรือว่าอยากจะมีกล้ามเข้าฟิตเนสแบบจริงจังเนี่ยก็สามารถกินได้ เพราะว่ามันตอบโจทย์ในทุกไลฟ์สไตล์แล้วกันครับ สามารถกินได้ในแบบวันที่เล่นฟิตเนสหรือว่าวันธรรมดาที่เราไม่เล่นเนี่ยก็กินแบบ ทุกวันเป็นแบบ everyday ได้ก็อร่อยแน่นอนครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ Friendly Me ครับ
อ่ะ Pit Babe 2ไปถึงไหนแล้วครับเห็นบอกว่าถ่าย
อุ๊ย
ไปถึงไหนแล้ว
<laughs> ตอนนี้เหรอครับ ถ่ายไป 6 คิวแล้วครับ ตอนนี้ Pit Babe 2 ก็
อ่า
เพิ่งปิดโลอูรันไป
อืม
ก็เรียกได้ว่า เป็นบรรยากาศที่คิดถึงแล้วกัน เพราะว่า เอาจริงถ้านับจากตอนช่วงถ่ายทำนี่ก็คือประมาณ
ปี
ปีโอ้โหปีใช่มันทบมาอีก
เพราะปีที่แล้วมันทบหนึ่งปี แล้วอันนี้ปี 2 เดือน
โหนานมากก็คือ
อืม
คิดถึงการเป็นชาลี แล้วก็ได้กลับมารับบทนี้อีกครั้งก็
อืม
ยินดีมากๆ แล้วก็ดีใจที่มีคนชอบมีคนมาสนับสนุนพวกเราทุกคนใน Pit Babe The Series นะครับ ก็ ซีซั่น2นี้ก็อยากจะ ทำให้ทุกคนเนี่ย ประทับใจ ขึ้นมากกว่าเดิมอีกกว่าในซีซั่นแรกแล้วกันครับ ก็พยายามสุดๆ
อืม
เพราะว่าบอกเลยว่า โอ้โหบทหนักมากรอบนี้
การเรียกชาลีกลับมามันยากไหมเพราะด้วยความที่หนึ่งปีมันถ่ายจบไปแล้วเราผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะ
เรียกชาลีกลับมา
น่าจะใส่แว่นแล้วอะ
นอกจาก <laughs> ใส่แว่น ตอนแรกนึกว่าเปลี่ยนแว่นไม่เปลี่ยนเราเน้นแบบ original เลย
อ๋อไม่เปลี่ยนเอาแว่นเดิมด้วย อ่า
เรียกกลับมายากไหมผมว่า ไม่ได้ยากมาก เพราะว่ามัน เอาจริงถ้าพูด บทชาลีกับตัวภูก็น่าจะมีความใกล้เคียงกันพอสมควรในระดับหนึ่งครับ แล้วก็ยิ่งเป็นตัวชาลีในซีซั่น2เนี่ยมันเหมือน มันคล้ายๆแบบตัวภูที่แบบได้เรียนรู้แบบต่างๆ
มันโตขึ้น
นานามา ผ่านงานมาหลาย ๆ อย่างในปีที่ผ่านมาครับ ก็เหมือนเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากตรงนั้น แล้วก็มาเพิ่มในตัวชาลีให้มันดูโตขึ้นครับ แล้วก็เป็นชาลี
อืม
level up
แล้วคู่ของเรามันจะพัฒนาไปยังทิศทางไหน
ชาลีเบบสำหรับชาลีเบบนะครับก็ เป็น เขาเป็นคู่รักกัน เพราะว่าเขาเป็นคู่รักกันตอนจบซีซั่น1แต่พอมาซีซั่น2เนี่ยบอกเลยว่ามันจะมีช่วง gap ที่หายไปที่ทุกคนรอเนี่ยก็คือเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา มันก็ต้องอาจจะเกิดปัญหาคู่หรืออะไรตามมา เพราะว่าเราแบบมาอยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันเป็นแฟนกัน ก็ เริ่มมีแบบ เรื่องต่างๆเข้ามาแล้ว มีแบบเรื่องเซอร์ไพรส์มากมายบอกเลยมัน โอ้พลิกไปพลิกมา พลิกอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวทางเชน251เขาก็ตัดแบบตัดชึบพลิกไปพลิกมาแน่นอน
อืม อ่าอ่าอ่าจริงๆเรายังมีกังวลอะไรบ้างนอกจากหุ่นเราเพราะว่าหลายคนใน Pit Babe ทุกคนปั๊มกันหมดเลย
<laughs> จริงทุกคนปั๊มกันหมด
เราจะสู้เขาได้ไหมถ้าเราต้องไป
โอ้โหคือ
กังวลใครมากสุดถ้าจะต้องปั๊มสู้อ่ะ
พี่พาเวล โอ้โหคนนี้เขาแบบฟิตเต็มที่เหมือนกันโอ้โหแล้วแบบเขาบอกเขาจะเอานมบีบหน้าผม วันนั้นอ่ะ
แต่เขาเป็น
<laughs> เขาบอก
โพเมียนะเขาจะมาบีบหน้าอะไรเราเออ
โอ้โห
เป็นไงบ้างกังวลแล้วมีถามพี่พาเวลว่าถ้าอยากได้อย่างหุ่นอย่างพี่ต้องทำยังไง
เอาจริงมัน คือเขาเนี่ยนำผมไปใน91อยู่แล้วตั้งแต่เริ่ม
39แล้ว
ไลค์ตอนนี้39แล้วตอนนี้ก็คือแบบ โอ้เขาบึกมา
เออเออ
คือผมเนี่ยก็จะน่าต้องใช้ความไหล่กว้างเข้ามาช่วย แล้วก็ความลีนแล้วกันผมเน้นมาทางนี้แต่ว่าก็จะเพิ่มให้ มันดูแบบหนาขึ้นในทุกด้านครับเพื่อให้มา
เออ
ทัดเทียมสู้กับเบฟได้
มีขอเคล็ดลับเบบไหมว่าต้องหุ่นอย่างเบบต้องทำยังไงต้องกินยังไงหรือว่าอะไรยังไง
ของพี่พาเวลเขาจะเน้นเป็นแบบกินคลีนเป็นแบบ
เออ
กินเพราะว่า เขาอยากได้แบบให้มันเห็นชัดๆแต่ว่าแบบผมแบบ
อืม
train กับพี่นัททิวอย่างเงี้ยครับก็
เออเออ
ส่วนของผมมันน่าจะแตกต่างกับของพี่พาเวลเพราะว่าผมนี่ lean อยู่แล้วผมเนี่ยต้องการกินให้มันขึ้นให้มันแบบ
เราต้องกินให้อ้วนก่อน เอ
บิ้วขึ้นมาได้ครับก็ กินให้ได้มากที่สุดเอาจริงๆกินแบบกินสนั่น
อยากไหม
อุ้ยการกินบางทีมันก็ยากเหมือนกัน
เออเออ
<laughs> เพราะว่ามันต้องแบบกินให้ บางทีต้องแบบ5 มื้ออย่างเงี้ยต่อวันครับมันก็แบบเหมือนต้องซอยมื้อถี่ๆเข้าไปแล้วแบบยิ่งเราไปกองอย่างเงี้ยมัน เวลามันก็อาจจะไม่ได้ด้วย ก็พยายามกินให้ได้มากที่สุดในแบบทุกมื้อของกองหมดเลยข้าวกองนี่อร่อยกินหมด
คุย กับพี่นัททิวไหมว่าอยากจะให้มันถึงประมาณเมื่อไหร่จะได้เห็นร่างทองของเราช่วงเวลา3 เดือนหรือว่า เดือนหนึ่งเดือนครึ่งเร่งรัดที่เขาชอบเร่งรัดกันอย่างเงี้ย
เร่งรัดกันเอาจริงตอนนี้คือ breakdown ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า มันออกมายังไงบ้างคือตารางนี้ค่อนข้างจะแบบล็อกไว้แบบ กอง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 หมดเลยครับก็ พยายามเข้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ กับชาลีเวอร์ชันนี้ครับ
เออ แสดงว่าต้องถ่าย Pit Babe ให้จบก่อนแล้วเข้าไปถ่ายซีรีส์ที่เราเล่นคู่กันใช่ไหมหรือว่า
อ๋อมีสิงสาราตายอีกเรื่องหนึ่งครับก็อันนั้นจะเป็น เนื่องด้วยมันเป็นผู้กำกับคนเดียวกันเป็นพี่ปีเตอร์ใช่พี่ปีเตอร์เหมือนกันก็ใช่เราจะ
พี่ปีเตอร์
work ทำตรงส่วนของ
Pit Babe
Pit Babe ให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปเวิร์กช็อปแล้วก็ไปต่อที่สิงสาครับก็ สิงสาน่าจะ
ครึ่งปีหลังหรือว่าท้ายปีหลัง
เป็น ท้ายปีหลังไปเลยครับท้ายปีหลังเลยอันนั้นเพราะว่าแต่ตอนนี้นี่ทุกคนนี่ได้ดูแบบพวกผมในทุกวันศุกร์นะตอนนี้
อ่า
เพราะว่า เมื่อวันที่ผ่านไปนี่คือ Boys Journey on แล้ว Boys Journey Outing ฟินนอกบ้านดูได้เลย
อ้าวแล้วไม่ไปดูเมื่อวานวะ เมื่อวานวันเสาร์ก็มี
หืม
ใช่ฉันก็ดูเมื่อวานวันเสาร์
วันศุกร์ครับ วันศุกร์ทางช่องวัน 31 ครับ แล้วก็ใช่วันเสาร์ GMM 25 ก็มี 2 อัน
อ๋อวันเสาร์ GMM 25 อ่า
แล้วก็ใน YouTube Change 2561 Facebook ก็มีครับดูได้ทุกที่
อ่า อ่าเป็นยังไงเป็นไงบ้างประสบการณ์ในทะเลของเราบานาน่าโบ๊ท
โอ้โห บอกได้เลยนะ มันเป็นการถ่ายรายการที่ ไม่ต้องเน้นสคริปต์สาระอะไรไม่มี ไม่มีเลย <laughs> ก็คือไปถึงนี่คือให้พวกเรา 12 คนเนี่ยเข้าไปปั๊บมีโจทย์โยน challenge เกมเข้ามา และตีกันเลย ตีกันตรงนั้นเลยทำอะไรก็สู้กันให้สุด
อืม
และบอกได้เลยว่าทุกคนนี่คือ เหมือนแบบ หิวกระหายชัยชนะสู้กันแบบสุดใจ
เออ เออ
อย่างที่ทุกคนได้ดู EP 1 ไปบอกเลย มีแต่ความฮา มีแต่มีมเต็มไปหมดแน่นอน
อืมมันเหมือนไปออกเข้าค่ายเนอะ
มันเหมือนไปเที่ยวเลยผมว่ามันเหมือน
จริงเหรอเพราะแต่ละคนพอเล่นบานาน่าโบ๊ททุกคนดูเหนื่อยมากดูบอกว่าไม่เห็นอยากจะลงต้องทำตามตัวเลขใช่ไหมที่เขา
<laughs> มัน ใช่ในเกมมันนั้นเป็นเกม Banana Boat ที่จะแบ่งทีม 2 ทีม แล้วมันจะแบบจับว่าใครได้แบบรูทไหน
อืม
ของผมได้เป็นตัวแบบเลข 8 อย่างเงี้ย
อ่า
อันนั้นก็จะยากหน่อย แบบต้องจับ โอ้โห แล้วถือ GoPro ไปด้วย แล้วหล่นน้ำสนุก
อืม
บอกเลยมัน
เออเป็นไงบ้าง feedback พอ on air ไปหลายคนก็บอกโอ้โหทุ่มเทกันมาก
โอ้โหเห็นทุกคนบอกฮาฮาหมดฮาขำน้ำตาเล็ด <laughs> คือเอาจริงบรรยากาศในตอนถ่ายนี่ก็ฮาแล้ว พอตัดออกมานี่ก็ฮาไปอีกแบบนึงเหมือนกัน ตอนนั้นคือแบบทุกคนนี่คือแบบ คิดอะไรออกพูดอะไรพูดป๊อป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 สวนกันไปสวนกันมาเต็มไปหมดต่อมุกรับมุกอะไรกันโบ๊ะบะมันมากในกองเนี่ย ก็ EP ต่อๆไปแล้วกันครับ บอกเลยว่ามันแล้วก็สนุกยิ่งกว่าเดิมแน่นอน
ก็คือไม่มีใครห่วงหรอกเพราะว่าไม่มีเวลาห่วง
โอ้โห บอกเลย เดี๋ยวหลังๆเนี่ยโอ้โหเละตุ้มเป๊ะ
เออเออเออ
<laughs> มีสุดๆ มีทุกทาง
เออ
อันนี้ยังแบบแค่ทะเลอาจจะเป็นน้ำหลังๆนี่เริ่มไปเรื่อยแล้ว
อ่า
เริ่มมีบทลงโทษที่มันแบบหนักขึ้นเรื่อยๆ
อ่า
แล้วคือแบบ คือด้วยความที่เราเล่นกันจริงจังนี่แหละ มันก็เลยแบบ มันอะ
มันได้อะไรไหมนะพอจบ EP หนึ่ง เล่นจริงจังมันมีรางวัล
คือมันจะได้เป็นตัวคะแนน MVP
เออ
ที่เขาที่แบบในซีซั่น1ในปีนู้นที่ผ่านมาก็ MVP เนี่ยเขาจะสะสมใครได้มากสุดก็ได้รางวัล
อื
รอบที่แล้วพี่นัทได้
ม อืม
ได้เป็นแบบคูปองแบบอะไรอะบุฟเฟ่แบบร้อยรอบร้อยที่อย่างนั้น
อืม
แต่เขาบอกการันตีมาว่ารอบนี้เนี่ยรางวัลยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
พี่นัทไม่น่าจะได้เพราะว่าพี่นัทดูอ่อมตั้งแต่ EP แรก
วิ พี่นัทเขาเอาเรื่อง
เออ
จริงๆ EP อื่น
เขาซ่อนเหรอเขาแอบซ่อนเหรอ
EP อื่นเขานี่ใจสู้สุดๆ แต่บอกเลยว่า
เออ
มันมีทั้งแบบเกมที่เป็นทีมแล้วก็เกมที่เป็นเดี่ยว
อืม
อันนี้คือ ตอนเป็นทีมเนี่ยมันจะช่วยกันแล้วก็ตีกันในฝ่ายตรงข้าม แต่เป็นเดี่ยวเนี่ยมันก็แบบ
นี่มีพี่มีน้อง
มันต้อง ถูกแล้วมันต้องมีการใช้ไหวพริบคุณต้องรู้จักการวางแผน you know strategy
อ่ะแล้วพอเราพอไปเกมเด่นเนี่ยกังวลใครมากที่สุด
เออ กังวลใครมากที่สุดเหรอ
คิดว่าคนนี้คือคู่แข่ง
อืม พี่พาเวลอ่ะจริงพี่พาเวลน่ากลัวเพราะว่าเขาจะแบบ
เรากังวลเขาไปหมดทุกอย่างเลยเด้อ
เขารู้ทันผมไงนี่เขาแบบอยู่กับผม
แล้วทำไมเราอ่อนด้อยให้เขาแล้วทำไมเราไม่รู้ทันเขาเหรอ
เขาก็รู้ทันผมเหมือนผมก็รู้ทันเขาเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่แบบอยู่ด้วยกันบ่อยอย่างเงี้ยเขาจะแบบจับทางได้ว่านี่จะทำแบบนี้แน่นอนนี่
อ่ะพอเรารู้ว่าเขาจับทางได้เรามีทริคไหมว่าอย่ามารู้ทัน
บางทีเราก็ต้องใช้ทริคนั้นไปก่อนเพราะว่าอีก11คนอีก10คนที่เหลือเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ทริคนี้เราต้องใช้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเหลือกัน 2คนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเราไม่ค่อยซัดกันทีหลัง
ไม่มี อ๋อให้ตายใจให้ตายใจ อืม สรุปตายใจเอง
ถูกบางทีก็โดนเองเรียบร้อย
มีชนะกับเขาบ้างไหมคะเนี่ย
นี่มีชนะอยู่แล้วแน่นอนระดับนี้
อ่ะ EP ไหน spoil ได้ไหมพี่จะจับตามอง
EP ไหนเหรอ ชนะ
น่าจะยากอะเพราะยังนึกนานเลย
คือเอาจริงนะผมยังไม่รู้ว่าที่ถ่ายไปเนี่ยอันไหนมันออน EP ไหน แต่มันไปกันหลายที่มากบอกเลยโอ้โหลุยป่าโอ้โหฝ่าดงตุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สุดๆอ่ะ
อ่ะให้ฝากรายการ
ก็อยากจะฝาก
มีกี่ EP นะ
มี 13 EP ครับก็ฝากรายการ Boys Journey Outing ฟินนอกบ้านนะครับดูได้ทุกวันศุกร์เวลา 4:15 ครับทางช่องวัน 31 ครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง GMM 25 วันเสาร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับแล้วก็สามารถดูได้ช่องทางออนไลน์ครับแบบ Unlimit ไปเลยครับกับChange 2561ครับแล้วก็ Facebook Pit Babe The Series แล้วก็ Change 2561ครับ13 ตอนยาวๆจ้ะแล้วไปต่อ Pit Babe กันเลย
จ้า insert จ้า